สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ ช่วงนี้นะคะใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วค่ะ เรามาหาของขวัญแนวใหม่ให้กับคนสนิท คนรักหรือว่าคนที่เราเคารพกันดีกว่าค่ะ วันนี้ค่ะนุ่นมีคุกกี้เสี่ยงทายค่ะ หรือว่า Fortune Cookie นั่นเอง เป็นคุกกี้รูปกีบเหมือนคล้ายๆกีบเท้าของหมูอะค่ะ แล้วก็ข้างในค่ะมีคำเสี่ยงทาย แต่วันนี้นุ่นจะใส่เป็นคำอวยพรปีใหม่ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของคุกกี้เสี่ยงทายนะคะ ประกอบด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ไข่ขาว น้ำตาลทราย เกลือ น้ำเปล่า เนยจืดละลาย และกลิ่นวานิลาค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ตอนนี้เราไปทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำคุกกี้เสี่ยงทายกันเลยค่ะ เริ่มจากตีไข่ขาวค่ะ เอาไข่ขาว น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เกลือ และกลิ่นวานิลาค่ะ ใส่ลงไปเลยรวมกัน และตีแค่พอเข้ากันนะคะ ไม่ถึงกับต้องตั้งยอดหรืออะไร โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่ะ ใส่ เนยจืดละลายค่ะลงไป เนยนี้อย่าร้อนนะคะ ถ้าร้อนเนี่ยบางทีร้อนจะจัดเนี่ยไข่ขาวเราอาจจะแบบเป็นริมๆได้ พอเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปเลย และค่อยๆคนค่ะ จนเข้ากัน เดี๋ยวนุ่นจะคนจนเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำแผ่เป็นแผ่นแล้วก็เข้าอบกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อไปเราจะมาละเลงใส่ถาดกันค่ะ ถาดก็ถาดอบทั่วไปค่ะ แล้วก็แผ่นรองอบ ใครจะใช้กระดาษไขก็ได้ แต่ว่ากระดาษไข มันก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะติดนะคะ ถ้าใครมีเทฟลอนหรือเป็นซิลิโคนจะดีกว่าค่ะ เราจะ มาทำเป็นแผ่นวงกลมค่ะ ใครมีพิมพ์ที่มันจะเป็นแบบ พลาสติกอะค่ะ แล้วตรงกลางเป็นวงกลม เอาอย่างนั้นมาเกลี่ยก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคุกกี้ตัวนี้ค่ะ เขาจะไม่นิยมนะคะ เขาจะนิยมกับตัวทวิลที่เป็นคุกกี้ลิ้นแมวอะค่ะ อันนี้เขามักจะใช้ช้อนกันนะคะ เริ่มจากค่ะ ตักส่วนผสมมานะคะ 1 ช้อน 1 ช้อนชา เทลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้หลังช้อนเกลี่ยค่ะ เราจะเกลี่ยให้ได้ขนาดที่เราต้องการก่อนนะคะ ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ค่อยๆเกลี่ยให้ ตัวแผ่นเนี้ยค่ะ เท่ากันนะคะ ทุกส่วน อย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งบางเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวส่วนนั้นจะไหม้ก่อนค่ะ แล้วก็อย่าหนาเกินไปนะ หนาเกินไปมันจะไม่กรอบค่ะ โอเค การอบ1ครั้งนะคะ อย่าอบเกิน 3-4 แผ่น เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาออกมาเนี่ย เราจะต้อง รีบจับทรงเขาค่ะ แล้วถ้าเขาเย็นนะคะ เขาจะแข็งแล้วก็กรอบนะคะ เราจะจัดทรงไม่ทัน หมุนๆไปเลยให้ได้ทรงก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ หลังช้อนเนี่ยค่ะ เกลี่ยให้ ทุกจุดหนาเท่ากัน โอเค มันจะอบ3แผ่นนะคะ พยายามเกลี่ยให้ทุกแผ่นขนาดไซส์พอๆกันนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนุ่นนะคะจะเอาเข้าอบค่ะที่ 180 องศาค่ะ ประมาณ 4-5 นาที หรือใครจะใช้การดูเอาก็ได้ค่ะ แค่ขอบพอเป็นสีน้ำตาลก็เอาออกมาได้แล้ว แต่ว่าก่อนเข้าอบเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ค่ะ มีแก้วค่ะ แก้ว ปากบางๆหน่อยสัก1ใบ แล้วก็ เตรียมเหมือนเป็นชามก็ได้หรือใครจะเอาถ้วยเล็กๆก็ได้ค่ะ ให้เหมือนก้นถ้วยอะค่ะ ไซส์ประมาณที่แบบเวลาเรางออะให้ไซส์ประมาณนี้ เราจะได้เอาไว้สำหรับโค้งรูปขนมของเรานะคะ และสุดท้าย เป็นกระดาษคำค่ะ ขนาดประมาณ สูงประมาณ1เซนค่ะ แล้วก็กว้างประมาณสัก 5-6 เซนแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความใหญ่ของขนมของเรา เขียนคำอวยพรหรือว่าเป็นคำเสี่ยงทายก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบ original เนาะ แต่ว่าวันนี้นุ่นจะทำเป็นเหมือนขนมอวยพรค่ะ ก็คือเขียนคำอวยพร ใครอยากเขียนคำแบบไหนก็เตรียมไว้เลยนะคะ ต้องเตรียม3อย่างนี้ไว้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่แซะเตรียมไว้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาออกมาเนี่ย เราจะต้องรีบทำให้เร็วที่สุดก่อนที่เขาจะแข็งนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเอาเข้าอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่มาขึ้นรูปกันค่ะ พอเราอบแล้วนะคะ ออกมาเราต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราโมชักช้าเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแข็ง เราแซะออกก่อนเลยนะคะ แล้วก็ เอาแผ่นข้อความค่ะใส่ตรงกลางพับ แล้วก็ดัดเลย แล้วก็ใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ ต้องรีบเลยนะ เพราะว่ายิ่งไอ้ตรงสีน้ำตาลนะคะ มันจะกรอบเร็ว โอเค เดี๋ยวนุ่นจะทำค่ะจนแป้งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนจัดจานกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคุกกี้เสี่ยงทายของเรา ใครที่อยากลองทำนะคะ ขนมไปให้ญาติผู้ใหญ่หรือว่าให้เพื่อนๆนะคะ แบบรูปแบบใหม่นะคะ ลองทำแบบนี้ดูอาจจะ ซับซ้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับรองมีแต่คนชอบแน่ๆเลยค่ะ ใครอยากลองทำนะคะ เข้าไปดูสูตรค่ะ แล้วก็อัตราส่วนต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year บ๊ายบาย